มาครับวันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัว Asmax Thailand นะครับก็คือแบรนด์บลูทูธน้องใหม่ที่มีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ ก็อืมตัวที่เราได้รับมาลองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น เอส ทู นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราแกะกล่องกันอีกครั้งหนึ่งแกะกล่องหนึ่งคลิป แล้วก็ลองใช้อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับตัว Asmax นะครับ Product ของ Asmax เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาทั้งกิจกรรม outdoor เป็นหลักนะครับ แล้วก็มีตัวอื่นๆด้วยนะครับ ทั้งตัวนี้ เป็น Air Pump นะเป็นตัวปั๊มลมไร้สายนะ ซึ่งจะเป็นกำลังจะเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะ แล้วก็มีอินเตอร์คอมสำหรับทีมแข่งอ่ะเป็นอินเตอร์คอมครอบหูนะครับ ตัวนี้ ก็จะใช้ตัวส่งสัญญาณของอ่า เอฟ วัน Pro แล้วก็ เอฟ ทู นะครับ เอฟ ทู ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของเขาก็คือการเชื่อมต่อแอปนะครับ ในตัวอื่นๆเนี่ยสามารถเชื่อมต่อแอป แล้วก็ปรับในเรื่องของค่าสีตัว เอฟ วัน Pro เนี่ย เนี่ย สามารถปรับตั้งค่าสีได้ ปรับค่าสี แอล อี ดี ได้นะครับ แล้วก็ปุ่มเป็นปุ่มซ่อนเพราะว่าเนี่ยดูรอบตัวแล้วเนี่ย ไม่มี ไม่มีเรียกว่า ไม่มีปุ่มแยกใด ๆ เลยนะครับ แต่ว่าปุ่มเขาคือตัวเนี้ยพวกเนี้ย เนี่ยปุ่มก็คือพวกนี้หมดเลยนะครับสำหรับในตัวของ เอฟ วัน Pro แล้วก็ในตัวของ เอส ทู เอส ทู ก็ยังมีปุ่มอยู่นะครับ ปุ่มเปิดปิด ปุ่มเรียก Assistant แล้วก็ใช้ พอร์ตแบบ Type C มีเพิ่มลดเสียง product ต่อมานะครับ ก็จะเป็น เอส สามสิบ ก็จะเป็นตัว ควบคุมบลูทูธเป็นจอเป็นจอติดที่ handlebar นะครับ ตัวนี้ ก็ control ต่างๆนะครับทั้งในเรื่องของ ตัว วัดลมยางด้วยนะสามารถแสดงแสดงค่าลมยางได้ แล้วก็เปิดรับสายได้เชื่อมต่อผ่านแอป ก็คือแอปของ Asmax เนี่ยก็จะ connect ผ่านตัวนี้เพื่อที่แสดงผลต่างๆนะครับ ตั้งค่าเรื่องของอุณหภูมิเออไม่ใช่อุณหภูมิ แรงดันลมยาง แล้วก็สายเรียกเข้าสามารถรับได้ที่ตัวนี้ได้เลย และนี่ก็เป็น แบรนด์ของ Asmax แล้วก็นี่ก็เป็นอุปกรณ์เสริมเป็นเป็น skin เพิ่มเติมของรุ่นต่างๆทั้งซู ซี วัน ซี วัน อาร์ นี่ ซี วัน นี่ครับ ซี วัน จริงๆมันจะเป็นตัว จะเป็นดำ จะเป็นดำแล้วก็เปลี่ยน skin ได้นะครับ เนี่ยจะเปลี่ยน skin ตามต่างๆได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น skin ของ ซี วัน สำหรับเป็น แฟชั่นมากนะ เนี่ย คือเป็น จุดจุดที่ยึดติดก็เป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กที่ เรียกว่าเอาไปแปะกับตัว บลูทูธติดหมวกได้เลยตัว base ต่างๆได้เลยนะครับ